นี่ไงเดินมาต่อก็ฮอตดีนะ น้องโดนสามทีหลังเลย
อย่ามั่วนะอาจารย์มั่วนะ ไม่มีสูตร ไม่มีสูตร โดนป่ะเนี่ย โอ้ไม่น่าเลยอ่ะ เอาว่าอะไรเนี่ย
คุณรอมึงตอดไม่นานแล้ว
ไม่มีตูด โดนทางนี้
โอ้หนี
คุณรอมึงตั้งนานแล้วเนี่ย
หนีฝั่งหนึ่งโดยฝั่งหนึ่ง อะไรวะ
แก้มืออย่างดี บื้อกว่าเดิม
หนีฝั่งโดยฝั่ง
เขาว่าอะไรนะ
แอกแอกแอก
เขาอ่อยให้
ลบแล้ว
ได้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  ตานี่ชนะตานี่เนี่ย
อยู่ละฟอร์มดีๆก็ไม่มานอกกล้อง
แค่ว่าซื้อบื้อนี่ก็ถือว่าเบานะ
กินยาภูทรอยู่สี่ห้าวัน
เจงอีทมานั่งรอทุกวันเลย วันนี้ไปไหนหมอนัด
เออว่าเห็นว่ะ
ไปหาหมอ
หาหมอว่า
โดนกับสวกทุกวัน
ทำเลยอ่ะ
ไป
มาสิ
ไม่มีสูตร ไม่มีสูตร โดนป่ะเนี่ย โอ้ไม่น่าเลยอ่ะ เอาว่าอะไรเนี่ย
คุณรอมึงตอดไม่นานแล้ว
ไม่มีตูด โดนทางนี้
โอ้หนี
คุณรอมึงตั้งนานแล้วเนี่ย
หนีฝั่งหนึ่งโดยฝั่งหนึ่ง อะไรวะ
แก้มืออย่างดี บื้อกว่าเดิม
หนีฝั่งโดยฝั่ง
เขาว่าอะไรนะไอ้คนหนวดยาวๆแกล้งหรือซื่อบื้อ เสียเลย
โดนอีกแล้ววันนี้มึงโดนอีกแล้ว
นี่อะไรโดนจับ
หนังนี้เลยจะแพ้
ที่ไหนก็ฟรี
ประมาณเนี่ย ไม่ได้มาเนี่ยตัวบนมาเนี่ย
เนี่ย กระเด็กก็หนึ่ง
ชอบกินนี่ชอบกิน เด็ก
ตัวอุด
โดนสอง ฟรี
นู่นน่ะ
ตอนนี้กูกินตัวนี้แล้ว ตัวนี้แช่เลยแหละ
โอ้
อุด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 
กูโดนสองเลย
กิน
ไป ทางใครอยู่วะเป็นตัวหนึ่งวะ
ปีขึ้นอยู่
การจะให้โอกาสอยู่
หมดเลย
ขึ้นมาต่อเลยขึ้นฮอตกันเลยไง ที่สอง ตัวขึ้นมา
ชอบกินกินตัว กิน ลูกหมา กิน
จะแพ้เนี่ย
ไปสองเลย
ไม่อยู่วะดิ เขาจับกินทีหลังอ่ะ
ไปสอง
เอาไปสองนี่เหรอ
จับนี่ไง แล้วก็ถอยไปนู่นกินสองตรงนี้ สองสองไม่เอาบ่
สองเรียกกิน
มันตกกันนี่หว่า กินมานี่หว่า
ว่าแล้ว ห่างหายสนามไม่นานว่ะนะ
นั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ดิ
อุดดิ
เฮ้ยสองสองได้ไหมเนี่ย สองไม่ได้ อุดก็โดนสองเลย ไอ้อุดเลย อุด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 
กูโดนสองไง
อุดอุดไป เนี่ยอะไรกินสองตรงนี้ดิเออ เออ เมื่อกี้จะกินสองคืนเนี่ยสองสองเลย
กินนี่ กิน หนี
ไปฮอต ตามตัวทีละ
ฮึบ เด็กปล่อยสามเลยเปล่า
ไหนที่หลังสาม
ฮอต
เอาปล่อยสามชนะอยู่นี่เลยเอาดิ
อย่ามา
ฮอตไปฮอตฮอตกินสองเลย เฮ้ย มีฟรีบ่นี่ตัวหนึ่ง
คนละตัว จับคนละตัวไว้ก่อน
อ๋อแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดิ กินไปกิน กิน กินเนี่ยฮอตกินนู่น
โอ้
แอร์สองทีหลังเห็นไหมน่ะ
เห็นอยู่
เออ โอ้เจ็บเปียดเลยพี่หลังดูดิ
ทีเด็ดเข้ากลางเลย
เออพี่
เอาให้นั่งนานๆเลยมึงอะ
ดรอปวันนี้ดรอปด้วยหมอ ดรอปทุกวันเนี่ยมึง
ใช่ไหม
มันเลยดรอป
เอาอีกแล้ว
เดินที่สามเก้า
ก็เป็นซะอย่างนี้แหละ
แพ้แบบนี้แพ้
เพราะ
อื
เมื่อกี้เราจะทำอะไรวะลืมกินเลย หนี
ต่อ
ต่อเลยเหรอให้เขาเขากินไม่ดีกว่าเหรอ
จากแล้ว จากแล้ว สุดเลย ก็เห็นจับก็เห็นจับอยู่ว่าต่อไม่มีจะต่อเลย
เอากิน
หนีซะบ่หนีซะบ่
หนีก็หนี
พูดอ่ะ อุดดีกว่า
หนีก็โดนสองไปหนีก็เข้าฮอตนะ จับไม่ถูกแล้ว
เฮ้ยแล้วถ้าหนี
จะมาแผนไหนเนี่ย
แล้วอุด
เดินมาอะไรของมันวะเนี่ย
อุดอุด
มึงก็ลองไม่อุดดูดิ
ไปมาเริ่มมั่วแล้วทีนี้ผิดแผนอีกแล้ว
เอาไอ้กินเลย
อ๋อตีหนึ่งตัว
มาแล้วทีนี้
โน่นเดินมาโน่นไป
นี่ไงเดินมาต่อก็ฮอตดีนะ เอาโดนสามทีหลังเนี่ย
เฮ้ยอย่ามั่วนะตามั่วนะ
เปิดออกเปิดออก
โน่นผ่านมาโน่นขึ้นไป
เปิดมานี่ ให้เขากินไปเลย
เออ นี่เราเดินไหนทีเนี้ย
ก็เดินออกมาดิ
เดี๋ยวนี้มันกินเลยเลยแจ็คข้าวฮอต
นอกสลาตัวหนึ่ง
เออ
ระยะนึง โอ้ยไอ้มาเสียเปรียบเป็นเลย
เนี่ยที่เหลือเนี่ย ไล่เก็บเอาเลยเนี่ย ลอยขนาดนี้
มาเร็วๆดิเร็วๆดิ
เฮ้ย ไปไหนเนาะทีนี้
ไปไปไปสุด
อืม
ไปสุด
ไม่กินสามแล้วไม่เอาหมากโน้นหลบก่อนแล้ว
ไปไปสุด เอาลงไปสุด
ออกกินสามเลย
ถ้าบอกไปสุดก็ไปสุด
ตามเลยนะ
เออ
เนี่ยเริ่มมั่วเลย
หนี
กินเลยเอา
หนีดิ
หนี ให้กินซะบ่ โอ้ไม่ได้
หมาก อะไรของมันไม่รู้หมากไม่มีทรงเลยหมากเนี่ย หมากอะไรวะ
เออกินสองมัน
กินสองมัน
เออไล่มันเข้ามุม
โอ้กินง่ายกินได้แท้ว่า
หมาฮอตดิ
เนี่ยข้าวฮอตข้าวฮอตตอนไหน
เอาก็กินไปดินู่นน่ะ
อ๋อ
เอาตอนไหน
ข้าวฮอต
ช่วยช่วยได้ตรงนี้เลย
เฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่าอะไรลูก
เอาห้าห้าเหรอเอาเอา
เออ
เอาเอาห้าห้าอยู่
หาไปไหนต่อทีเนี้ย
กัดเก้กันเลยแล้วก็
เอาเอาหมากหมาก
ไปไป
ฮอตแล้ว
สูงกว่าดิ
ไป
ไป
ไม่กักเอาไว้ก่อนแล้วเข้าฮอตแล้ว
หมากสูงกว่าดิ
กัดข้อกินเนี่ยว่า
ไอ้เบิร์ดไม่ได้เข้าฮอตติกคุย ไป
เพื่ออะไรวะทุกวันนี้เล่นหมา
ไป
มาทำไมอ่ะนะ
มามาตายฟรีไง
ปี
โอ้
ตูดไม่ทันอุ่นเลย
drop
ยืนยังขายไม่ทันหายเป็นเหน็บเลย
วันนี้ drop วันนี้ drop เลยมาฮอตวันนี้ drop
คนคอมเมนต์กับคอมเมนต์ตรงจริงๆเลย
ซื่อบื้อ
เอ๊ะ
เขาไม่รู้หรอกมั้งว่าไม่มีไม่ค่อยมีหนวดแล้วเขาไม่รู้หรอก
เวลาว่าไอ้
ใส่หมวกนะ
ไอ้ไอ้หนวดหนวดไปไหนอะ
ซื่อ
เสียเลย
นั่งตู่ยังแค่ร้อนเลย
ไม่ใช่เขาแย่นะ
แย่แล้ว อะไร มาไหนแย่ นี่มาอวดว่าเขาแย่
ถามผมซิ
เออ
เฮ้ย
และ
อ๋อต่อต่อต่อแล้ว
มาเร็วเร็วเร็ว
เอามันชนะจนได้วะเนี่ย
เอาให้ชนะแล้วเนี่ย
นี่ก็โดนด่าอยู่นะยังจะให้โดนด่า ไอ้
เจอมาแล้วตรงนี้เลย
นั่นน่ะนะ
อะไรนานหน่อยดิ ไม่ใช่คิดนานนะ
ขึ้นหมาก
ขึ้นมาแกมึงนั่งฝั่งโน้นก็ขึ้นมานี่แล้วมึงก็มาต่อด้านกูว่าไอ้พูดยังไม่ทันขาดคำ
ต่อเลยอ่ะ
โอ้แทกกินดี
เลย
กินก็หนีมาไม่แหกหรอก
เอาดิเนี่ย
อ่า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 
หืม ให้กินไปเลยไม่ได้อะ
ให้เนี่ยกินอ่ะ
มันจะลอย
กินเนี่ย
ถ้าจะลอยสามป่ะเนี่ย
ลอยเอ๋ไม่ตัวเลย
แล้วถ้าเราเดินไปเนี่ยเราโดนสามป่ะ
โดนดิเหลืออะไรล่ะ
โดน
โดนไหม ไม่โดนมั้ง
นะเดินก็เดิน ไป
เข้าไปทำไมเดินวะ ไม่ต่อตูดวะ
อืม เป็นแผนเป็นแผน
ต่อตูดต่อขึ้นมาฝั่งนี้ไม่ดีกว่า
เป็นแผน
ต่อ
ต่อเลยวะ
เอาเลย
ต่อต่อ
ตั้งงานนี่แล้ว แอปเปิลบอกว่า ไม่ เขาซื้อแล้วโดนแล้วมา ไม่อยู่อย่างเดียวกันเลย เพราะว่าลอยหรอก
สองสองก็ต้อง
กันมันเป็นยังไงมันจะดีเยอะ
ไม่ได้
ไอ้
แต่ฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้ดี
ก็ต้องไปฝั่งนู้นนู้น
ไป
กินสองเลยเว้ย
ไปเร็วๆไปเร็ว
ไป ชัดเจนหน่อยดิชัดเจนหน่อยไป
เร็ว
เลย
ๆกินเลยเอาเอา
สองด้วย
อย่านะกินสามได้เดินมางั้นนะ
แต่มันเริ่มไปแล้วไม่น่าใส่เลย
เข้าวันหนึ่งไม่ได้เข้าวัน กิน
อุดฮอตไม่ออก
ผมแน่
กันผิวเลย
แอกแอก
เขาออยให้
ตาย ลบลบแล้ว
ได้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  ข้างเลยตัว